ไปชมลิเวอร์พูลชูถ้วยแชมป์ในบ้าน ชมพาเหรดแห่แชมป์ในเมืองลิเวอร์พูลใช้งบไปเท่าไหร่ คลิปนี้นาวรวบรวมมาให้แล้วค่ะ รอบนี้นาวเดินทางคนเดียวแล้วไปแจมพี่ๆที่เมืองลิเวอร์พูล ก่อนอื่นเลยก็ต้องมีวีซ่าค่ะ นาวขอวีซ่าพร้อมกับเอเย่นที่ทำให้หมดไป เจ็ดพันสองร้อย บาท ค่าเครื่องบินไปกลับบินตรงสุวรรณภูมิลอนดอนหมดไป สี่หมื่น บาทนะคะ นาวบินโดยสายการบินไทยชั้น Eco ค่ะ แต่ถ้าบินแบบต่อเครื่องก็จะได้ในราคาที่ถูกกว่านี้นะคะ นาวไปคนเดียวนะไม่อยากต่อเครื่องอะแล้วก็ไม่เคยนั่งต่อเครื่องด้วย เคยชินกับการไปแบบนี้ก็เลยนั่งแบบนี้ตลอดเลย
เย้ มาถึงแล้ว
ตมก็ถามเยอะนิดหน่อยค่ะ ขอดูบุ๊กกง booking แล้วก็ปล่อยผ่าน มาต่อรถไฟเข้าเมืองลอนดอนหมดไป หกร้อย บาท ค่ารถไฟลอนดอนยูสตันไปลิเวอร์พูลลามสตรีท สองพัน บาท
จากลอนดอนไปลิเวอร์พูลค่ะ
ซื้อข้าวมากินบนรถ สามร้อยยี่สิบ บาท ต่อแท็กซี่จากสถานีรถไฟไปบ้านพัก สามร้อย บาท
หารกันกับพี่ๆที่มาพักที่เดียวกันจ้า
ตอนนั้น ค่าที่พักย่านสแตนลีย์โรดสามคืนหมดไป หมื่นห้าพัน ค่ะ จองกับแม่แอนเพจนี้เลย
ครัว ห้องน้ำ ห้องใต้หลังคา นอนคนเดียวว่า วิวจากห้องฉันก็คือ สนามใหม่เอเวอร์ตันค่ะ
นั่งรถบัสเข้าเมือง เก้าสิบ บาท จริงๆเดินก็ได้นะ แต่เหนื่อยอยู่ สอง โลกว่าค่ะ อ่ะ มาถึงในเมืองแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็พาไปซัดอาหารไทยเลยจ้า
หมด
ไป หกร้อยเก้าสิบ บาท ต่อด้วยฟังเพลงจิบเบียร์ที่ Rubber Soul หมดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท โดนพี่ๆพาลงถ้ำค่ะ คาเว่นขับ มาลิเวอร์พูลหลายครั้งแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ลงถ้ำ หมดไป สองร้อยแปดสิบ บาท ค่าแท็กซี่กลับบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายไล่ตามเหตุการณ์วันแรกหมดไป ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย
ไปโรงเรียน
วันที่สองในเมืองลิเวอร์พูลเดินจากบ้านไปสนามแอนฟิลด์
ระยะทางประมาณ สองเดินไปนะคะ
กิโลประหยัดค่ารถไปหน่อยนึง วันนี้เราจองทัวร์สนามแอนฟิลด์ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เป็นการทัวร์สนามก่อนวันแข่งนัดสุดท้าย ขอใส่เสื้อแชมป์มาแปะป้ายแอนฟิลด์หน่อย ราคานี้ก็รวมแพ็กเกจเข้าชม museum นะคะ เสร็จแล้วเข้ามาช้อปปิ้งใน store เสื้อลงมาใหม่เพียบเลยสี่พันสี่ร้อย
หมดไป
รอบนี้ช็อปไม่เยอะตังค์หมด
ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้านะคะ กลับมาต้มมาม่าค่ะ ตดแม่บ้านอังกฤษ
เข้าซูเปอร์มาซื้ออาหาร เข้าไปทำกินที่บ้านนะว่าอาหารแห้งหมดไป
แน่ใจ
ห้าร้อยหกสิบ ซื้อเสื้อ The North Face หมดไป สองพันสี่ร้อย นี่คือผ้าพันคอแชมป์ fan-made หน้าสนามคืออาหารฝรั่งที่ฉันซื้อมาแก้มไวน์กิจกรรมวันที่สองหมดไป
นี่
แปดพันสี่ร้อยยี่สิบ เริ่มวันที่สาม อาหารจากซูเปอร์เมื่อวาน สามร้อยสี่สิบ บาท นั่งแท็กซี่เข้าเมืองคนละ เก้าสิบ ซึ่งวันนี้เป็นวัน match day แล้วนะคะ มาเติมกาแฟในเมืองก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ตอนแรกกะจะมาหาอะไรกินในเมืองแต่ว่าอิ่มมากเลยค่ะ อิ่มอกอิ่มใจมากๆ ไม่หิวเลย แล้วก็ต่อรถบัสไปสนาม เก้าสิบ บาท เย้ เข้ามาในสนามแล้ว ก่อนเริ่มเติมพลังด้วยฮอทดอกกับเบียร์ สามร้อยสามสิบ บาท
ทุกคนถ้วยมาแล้วถ้วยของจริงของแท้ ถ้วยมาแล้ว โอ้ยเราได้เห็นถ้วยจริงๆ
ค่าตั๋วเข้าชมเกมฝั่ง Main Stand Lower ได้มา สี่หมื่นห้าพัน บาทจากพี่เปียกบางใหญ่
เดินกลับจ้า
ใช้ตังไปกับความสุขหมดแล้วกลับมาต้มบะหมี่กับกากหมูหมดไปห้าสิบบาท
มาแข่งพันปียอง แล้วก็ น้ำพริกกากหมู
รวมกิจกรรมวันที่สามหมดไป สี่หมื่นหกพัน บาท วันที่สี่เริ่มต้นด้วยการเดินไปชมสนามใหม่ของเอเวอร์ตันค่ะ
ก็คือยังไม่เสร็จ
สมบูรณ์ยังเข้าไปชมไม่ได้เลยนะชมแค่ด้านนอก
นี้นะคะ
วันนี้ต้องย้ายที่พักโดน Uber ไปห้าร้อยสิบเอ็ด
เดินไปสิบสองกิโล
บาท
และนี่ก็คือด้านในห้องนอนของเรานะคืนวันแห่เนาะ
พักที่อัลเบิร์ตคอร์ตคืนนี้หมดไป ห้าพันห้าร้อย บาท
เหนื่อยมากคนนี้
เติมพลังก่อนแห่แซนด์วิชกับกาแฟ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ระหว่างไปแห่พกเครื่องดื่มไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แห่เสร็จมาร์ตี้ฉลองกันต่อหมดไป แปดร้อยสี่สิบ บาท เดินกลับที่พักแวะซื้อเครื่องดื่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท วันที่สี่หมดไป เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท เริ่มวันที่ห้าต้องย้ายที่พัก แล้ววันนี้มีกิจกรรมไปเหยียบสนามแอนฟิลด์
ชีวิต เดินตากฝน เข็นกระเป๋า
หาที่ฝากกระเป๋าหมดไป สองร้อยเก้าสิบ บาท ไปกินเฝอ หกร้อยเก้าสิบ บาท ต่อด้วยชานมไข่มุก สองร้อย บาท นั่ง Uber ไปแอนฟิลด์พร้อมพี่ๆ หารกัน เก้าสิบ บาท
Historic place, a special place, and a sacred place.
ค่าทัวร์เดินลงสนาม สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท นั่งบัสกลับเข้าเมือง เก้าสิบ บาท ไปรับกระเป๋าแล้วก็นั่งรถไฟจากลิเวอร์พูลไปแมนเชสเตอร์ สี่ร้อยสี่สิบ บาท กิจกรรมวันที่ห้าหมดไป สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ถึงแมนเชสเตอร์แล้วค่ะ มาพักบ้านพี่อีกเช่นเคยค่ากินค่านอนไปสองคืนเลยล่ะค่ะ
แมนเชสเตอร์ ประหยัด
ใครไปแมนเชสเตอร์ฝากร้านด้วยนะคะ ฮอตไทยอยู่ในย่านเซลล์ค่ะ ถึงวันจะต้องกลับเข้าลอนดอนแล้วค่ะ ค่ารถไฟ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ต่อรถเข้าโรงแรม สองร้อย บาท ค่าโรงแรมรอบนี้มี roommate สองพันสองร้อย บาท ไปกินชาบูแฮปปี้แรมหมดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท หลังจากนั้นไปท่องราตรีลอนดอนยามค่ำคืนกันค่ะ หมดไป สองพันเจ็ดร้อย บาท กิจกรรมวันที่หกหมดไป เก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เริ่มวันที่เจ็ด มื้อเช้าจิกพิซซ่าของน้องที่สั่งมาเมื่อคืนนี้ นั่งรถไฟไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ สามร้อยแปดสิบ บาท ไปอีกแล้ว ไปบ่อยจัง <laughs> roommate เลี้ยงกาแฟก่อนแยกย้าย มากินไก่ย่าง สองร้อยสี่สิบ บาท เดินเล่นคนเดียวไปเรื่อย รอเวลาไปสนามบิน นั่ง Uber ขนกระเป๋าไปสถานีรถไฟ สี่ร้อย บาท ค่ารถไฟเข้าสนามบิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท วันนี้หมดไป สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
บ๊ายบาย แสงสุดท้ายที่ลอนดอนค่ะ
รวมค่าใช้จ่ายทั้งทริป หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รายละเอียดต่างๆ ประมาณนี้เลยค่ะ
อันนี้เราเน้นประหยัดกับการกินกันอยู่
แต่ไม่ประหยัดกับการดื่มแฮ่
หากใครชอบกินหรูอยู่สบายอาจจะต้องบวกไปอีกนะจ๊ะ
ถึงบ้านแล้ว กลับบ้านกัน
คิดถึงลิเวอร์พูล